มาแล้ว แต่ว่าบ่มันลมมันหยัง
มาถ่า
มันเฮ็ดให้ร่างกายเล็กน้อยหั้นแหละ แม่นบ่ มันเป็นไข้เป็นหนาวเนาะเพราะว่ามันคาดคักอีหลีเด้อเอ้ย
แม่นๆ สาดบ่อนอยู่บ่อนนอนก็บ่มีเนาะ โอ้ยังบ่ทันได้เห็นห้าวตา โอ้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  เอ้า <laughs> บ่ได้ฟันหยังเลย โอ้ยเนาะซี้นหมูกับผักกะเพราเอามาแต่นาหาเบิ่งเอาตัวใดมันแก่มันอ่อนเนาะ
ใส่หลาย เลย
สีนี่ตัวใดงาม
ตัวนี้
ตัวนี้
เลย
เนี่ย ก็เพิ่นว่าเจ้ากับข่อยน่ะหน้าตาจะคล้ายๆกัน เจ้าว่าคล้ายอยู่บ่เจ้าเบิ่ง
ก็ขายอยู่
<laughs> เพิ่นว่าอันสาวบุญกับอันสาวแตวนี่หน้าตาคล้ายๆกันได้เพิ่นว่าข่อยเลยว่าเอ้าข่อยก็คืออยู่คล้ายๆบ่ข่อยคิดน่ะนะ เจ้าตามที่เจ้าเบิ่งนี่ว่าอย่าคล้ายอยู่
เลย
โอ้แม่นจะบอกมองได้อย่าคือกันนะเฮาก็
คือหมดกระตางหู
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่กุสู่คนสู่หม่องสู่บอนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วมาพ้อกันมื้อนี้ทางเฮาก็สิเข้ามาหาทางสะพลพี่น้องเอ้ยโอ้ดีทางลุงเฮิมพี่น้องเนาะ ทางลุงเฮิม มาแต่เช้าได้มื้อนี้ลุงเฮิมก็ได้จังได้ก็เข้าไปหาทาง สาวเตียวกับน้องน้ำฝนกำลังพากันล้างถ้วยอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ แวะมา ทางเฮือนสาวจอยหรือสาวแตวนี่แหละเนาะ นะคะก็ หามื้อหายามแล้วพี่น้องเอ้ยเรื่องตั้งเฮือนตั้งซ่านเนาะ โอ้โหตั้งเมื่อคืนนี่กินจนดึกมื้อเช้ามาเราเฮ็ดก็แต่เช้าเนาะ คือมาแต่ดึกแท้รถไฟงามๆนี่ โอ้โหพี่น้องเอ้ย โอ้ทางน้องชายเฮา
โดยสบายดีเอ้ย
สบายดี ป้าอยู่แต่มื้อนี้คือมาพาน้ำหมอกมาแต่เช้าแท้
ไปเวียกช่วงนี้ยังเว้าอยู่หั่นน่ะมาเลยเพิ่นโยมน้ำตั้งตี 4บ่ไหวแล้วลุงเอ้ยว่าซั่นว่า
เออ
หัวสั่นง่อยๆอยู่ซะจ้อย ฝืดดีได้เหมือนพี่น้องมันออกป้า
แปลงได้แม่
เฮาเฮ็ดบ่เป็นเลยเอ้ยเฮายอมตัวนี้นะ
ยอมบ่
แม่นคันว่านั่นน่ะมีแต่ให้อ้ายเพิ่นว่ามาตัดตบหยังนะเพิ่นว่าปีกมันบ่ปีก
พลอยมันบอกเขาเอิ้น
ฟอยนั่นแม่นแหละแม่นแหละฟอยน่ะเอ้ย้
โอ
ฟอยมันว่าคันว่านั่นน่ะ
อืม
มันสิว่ามันสิฝืดสินะ
มันขับรถเนาะบ่แล้วกะ
โดยแบบว่าให้มัน
อื
ให้มันนั่นว่า
ม
บ่ให้มันหยังเขาเอิ้นว่าบ่ให้มันใหญ่เกินเนาะไอ้บุญเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มันใหญ่เกินแล้วมันฝืด
เอื้อยโยมเมื่อวานนี่สันหลังจนลั่น <laughs>
พุดๆเลยเนาะ
โดยเป็นจังได๋สบายดีอยู่บ่
มันยังไงน่ะ
ซี้นหมูเพิ่นน่ะเพิ่นมักกะเพราเด้ก็เลยเอามาให้เพิ่น
กะเพรา เออ โดยโดยโดยอ๋อมาหม่องถึกคนพอแล้วโอ้เฮานี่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 
เออ โตบ่สิเป็นคนพัดโตบ่
โอ้ โอ้ยว่าตอนแรกว่าสิออกตลาดบ่ออกแล้วใส่เห็นไอ้บุญถือมาแล้วพี่น้องเอ้ยโดย
บ่นี่เด้ผัดกะเพรานี่
หาหอหยอกเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
โดย อ่ะ มื้อนี้มาพ่อก็ดีแล้วมีทางอ้ายเพิ่นฝากความคิดฮอดคิดถึงมาอยู่
โดย
ทางอ้ายแซน ฝากไอ้ความคิดถึงน้องเฮิมในเด้อเราว่า
โอ้เอาเนาะ
<laughs>
สบายดีเด้ออ้ายเด้
โดย
อโดย
อันกับฝากระจาดนี่มันคือคู่คือหยังเบิดแท้เราว่า
เอา คุอยู่เรื่อยๆเฮาก็พยายามจะนำเสนออยู่เพราะว่าเฮาก็อยากซอยน้องเพิ่นเพราะว่าหน้าหนาวมันสิเข้ามาแล้ว
มันบอก
แต่ว่ามันลมมันหยัง
อาถ้า
มันเฮ็ดให้ ร่างกายเล็กน้อยหั้นแหละแม่นบ่มันเป็นไข้เป็นหนาวเนาะเพราะว่ามันขาดคักอีหลีเด้อเอ้ย
แม่นๆ สาดบ่อนอยู่บ่อนนอนก็บ่มีเนาะ
แม่นบ่อยู่หม้องนอนแล้วเฮาขึ้นไปเบิดล่ะ
ถ้า
บ่ได้มีหยังแนะนำ
หรือว่าอันฝากระจาดนี่มันแผ่นหนึ่งเท่าใด
ซุมื้อนี้แผ่นละ70,000
ตามที่ เป็น70,000โอ้
โดย
เฮือนเรามันสิประมาณจักแผ่นนี่เนาะคันว่าซื้อใส่ใหม่นี่
เฮือน น้ำฝนนี่บ่เฮือนน้ำฝนนี่ก็โอ้เกือบปิดทั้งหยังก็
ส
หลายเด้อเอ้ยแต่ว่า
ิเป็นซาวพุ่นแหละเนาะคันบ่กลัวเนาะ
ซาวปลายเพราะ
โอ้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 
ว่าซาวปลายอยู่แล้วเพราะว่าทั้งเทิงทั้งฝั่งนั้นอีกเด้ฝั่งนี้อีกเด้
แต่ว่าเป็นไม้เป็นตอกเป็นอิหยังมันยังดีอยู่เนาะมีแต่ฝามันเหี้ยน
แม่นแต่ว่า พวกไม้พวกนี้ก็ถามว่ายังดีบ่เอื้อยก็ไปเบิ่งหั่นน่ะเห็นบ่
ถ้าว่าเป็นฝาแป้นแฮ่งดีเนาะมาใส่เนาะ
เป็นผ้าแป้นแห่งดีว่าถึงถ้าสำหรับเฮานะว่าให้มันมั่นคงก็ดีแล้วนะ
คัน มันสิทนทานเนาะ
ผ้าแป้นน่ะดีกว่า
อื
เพราะว่าผ้ากระจาดแผ่นหนึงนี่มันก็ตกแผ่นละ70แต่ไม้แป้นแผ่นหนึงมันก็
ม แสน
ประมาณนี้แหละบ่เป็นผาบ่ได้ฮอดปานนั้นเด้อ
บ่ฮอดบ่
บ่ฮอดบ่ฮอดเป็นผาก็เป็นปูนะฮอดเพราะว่าเป็นปูมันสิหนาเป็นผา
โอ้ ถ้าว่าไล่เบิ่งก็คันเป็นแป้นมันก็เบิดหลายร้อยเติบอยู่ได้เนาะประมาณร้อยอยู่จ้ะ
ร้อยบ่ฮอดบ่ฮอดบ่เอื้อร้อย
อ่ะจังใดแล้วก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะเอื้อยก็ถามคร่าวๆเบิ่งโดย
โดยมีแต่ว่า อันนี้มึงเนี่ยเจ้าก็เบิ่งหันหลังคาอันนี้อันนี้
เนาะเบิ่งแหน่
เป็นลมมันเนาะ แต่ว่าเฮือนที่สร้างมาแต่เฮิงเลยเด้เพิ่นเฮาเบิ่งอะ
ได้แล้วบ่จัก20 30 30น้องเพิ่นว่าเกิดมาเห็นโลดแล้วว่ะ
20 กว่าปีไปแล้ว กัน แม่น
อื
30ปลายปีครับว่า
ม
เพราะว่าแป้นลมมันน่ะไหม้ปวกอิหยังกัดบ่แม่นปวกก็อาจสิเป็นลม
อ
พัดฝนอิหยังซี้นะมันเหี้ยนบ่ได้เด้บุญแม่มันขึ้นไปนะเฮาว่าเนี่ยขึ้นไปนะ
ืม
โตตุ้ยบัดนี้เจ้าของก็แฮงย้านแม่แล้ววัดรับประกันแล้วว่าโตก็เจ็บเอาว่ะ
<laughs> อย่าปะขี้ดินติ
ซำนั้นเถอะแล้วเอา
<laughs> โดยอ่ะ
แม่ตู้อันว่าบ่กินแมวเฮา
เอาโดย
ยังไปซื้อขวดนมให้ลูกว่าซั่นว่า
โอ
ไอ้แสนเพิ่น้ฝากความคิดฮอดมา
แม่นแม่นแม่นเพิ่นถามว่ามีไผอยู่หาโอ้มีลุงเฮิมมีเบาเสียมเอาฝากคิดฮอดคิดถึงนี่เด้อเพิ่นน่ะ
เอา โดย อ้ายเพิ่นก็ตอนนั้นเพิ่นก็นั่นแหละเพิ่นแม่น้องเบิ้ลเนาะตอนนั้นเนาะเพิ่น้ชดซอยเพิ่นแม่น้องเบิ้ล
อืม โอ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
แต่
โดย
สมัยแต่ลุงเฮ็ดเฮือนแม่น้องเบิ้ลเพิ่นก็ซอยอ้ายเพิ่นก็
อื
ฝากมาอยู่โอ้ยเอา
โดย
ขอบคุญขอบคุณหลายๆอ้ายที่ถามมาไทยถามหา
โดย <laughs> เพิ่นก็
ฝากความคิดฮอดคิดฮอดคิดถึงคือกันเนาะ
เพิ่นไข่เพิ่นไข่เอื้อยเป็นนั่นสะพานบุญนั่นสร้างกุฏิอยู่วัดป่าวัดโพนสิมแน่เพิ่นก็สมทบกันเข้ามา
อ๋อโดยโดยโดย
โดยตอนนี้ก็สำเร็จไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้
โดยโดยโดย
โดย
ทางอันว่าวัดป่าวัด กับพระอาจารย์
โดย โดย
กุฏิอันหลังน้อยที่ให้ย่าอยู่นี่มื้อ
บ่ที่ว่าหลังทางเข้าเด้มีสามห้องนี่เด้
อ๋ออ๋อโดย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 
โดยสำเร็จไปแล้ว
เพราะว่าเขาก็บ่ได้ติดต่อกับอ้ายแล้วแต่โดนนี่นะ
โดย
กับไอ้แสนเพิ่นเนาะยังจำได้อยู่
โดย ทางเอื้อยก็โดนๆถ้ามีเวียกเพิ่นจังสิทักมาถ้านั่นเพิ่นก็
โดยโดยเพราะว่าอ้ายเราแบบว่า คันนอกจากเพิ่นสิใช้อีหลีเพิ่นจึงทักมานะคันว่าโอ้มาลมธรรมดาบ่ค่อยนี่ปานใด
แม่นแม่นแม่น คือกันทางน้องคือกันเพิ่นก็บ่เคยล้มถ้าว่ามีเวียกมีหยังเพิ่นก็จังทักมาว่า
โดยโดย โดยโดย
มีเวียกมีงานมอบให้เด้อสิ
ให้ เฮ็ดเวียกให้เพิ่นให้เป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดยโดย
โดยโอเคเนาะเอา
โดย โดยอาขอมกขอบใจเด้อทางน้องเฮิมโดยโดยบ่เอิ้นลุงหรอกเอิ้นน้องเฮิม
อยู่ดีมีแฮงเนาะเอื้อยเนาะโดยโดยเจ้า ก็สิไปตลาด <laughs>
<laughs> อ่ะเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยโดย ยังบ่ทันได้ไปนะว่าสิไปตลาด
เด้อ โอ้แม่นบ่ โดยโดยอ่ะเวะมาทางกันสองสาวอีกก่อน โอ้ลมกับทาง น้องเฮิมก็แม่นป้าโต มีหยังอันนี้คือเฮ็ดแต่เด็กแต่สบายดีเด้อทั้งน้องน้ำฝนทั้งสาวแตวซักเครื่อง โอ้ เจ็บแอวบ่ได้เนาะสูบน้ำหนักซ้ำมีหยังคือขวดยังมาตั้งแต่เช้าเด้ ขวดรีโฟไผกินนะ โอ้เพิ่นมาให้ซุมเจ้ากิน โอ้ ป้าเมื่อคืนนี่กินเลิกบ่เมื่อคืนนี่ มาซักเครื่องอยู่พี่บัดนี้ ไปตากอยู่ไสบัดนี้ โอ้ยังบ่ทันได้เห็นห้าวตาก โอ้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  มานอนแล้วบ่เมื่อคืนนี่ ไผมานอน มานอนกับไผนะ กับผู้น้อยนะโอ้เจ้าว่าย่านวะนี่ โอ้พ่อบ่ได้มาบัดสิป้าพุ่นกันสิมาก็ได้ โอ้สะพนเด้บ่ได้ลงมานอนนำบ่ อืม อืม เอาเซเซน้ำยาดิ แต่จึงเฮ็ดห้าวตากตากทางใดเนาะ ไม่สังพอกสังไผ อืม โอ้กินกันจะคนเมื่อคืนนี่ เบิดเพิ่นแล้วเนาะเบิดทีมงานเนาะ เออเบิดทีมงาน เพิ่นก็เว้าอยู่เมื่อคืนถ้ากินน้ำกันว่าเอ้ยว่าซั่นโอ้ยเมื่อผู้เดียวเมื่อคืนนี่งมทางเมื่อบ่เห็นหุ่ง <laughs> แล้วแหละเจ้าฮะ ไปสัญญางไปทางผู้เดียวสิอันนี้ให้เดี๋ยวเจ้าล่างอยู่นี่ถ่าเด้อนางข้าวหนึ่งเด้อเดี๋ยวมีแนวสิไปให้ทางน้องเพิ่นอยู่ทางเพิ่นก็ได้ ซื้อนมมา ให้อีหล่าล่างอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวให้ไปเลาะเบิ่งทางเฮือนใหม่แล้วก่อนแล้วฝันดีบ่คืนนี่ เอ้า <laughs> บ่ได้ฝันหยังเลยโอ้ยเนาะ อ่ะ บ่ได้ฝันบ่ได้หยังติอ่ะเดี๋ยวเอาไม้นี่ก็เสียกัน เบิ่งได้อสัน
เลย
โอ้นอนนี่ติบ่ได้ฝันหยังเลย
เลย
บ่หนาวบ่
หนาวอยู่
โอ้มื้อนี้แล้วเพิ่นสิได้โมงเนาะ
เลย
เออเจ้าอีกเนาะเราก็นอนเผาแล้วเอาอันนี้ตุ้มติหอบไปเลยบ่
เลย
บ่ได้ยินบ่กอกๆแก๊กๆเออบ่ได้ยินหยังเลย
บ่ได้ยิน เลย
จ้ะคุณน่ะขวดนมลูกนอนใช้สะเมื่อแล้วลูกนะ
อยู่น้ำผู้เฒ่า
อ๋อ ได้หยังกินข้าวเช้ามื้อนี้
ต้มไข่
ต้มไข่กินแล้วบ่
ย่าง
ฮะเช้ามื้อนี้เจ้าว่ามื้อนั้นมามักกินผัดกะเพราข่อยจัดมาให้มื้อนี้
เออ
ซี้นหมูกับผักกะเพราเอามาแต่นาหาเบิ่งเอาตัวใดมันแก่มันอ่อนเนาะ
เลย
ซื้อมาซื้อแต่เมื่อวานนี่แหละแล้วก็ลืมเอามาข่อยก็ได้
เลย
โอ้สังกะสีเพิ่นที่มาเตรียมไว้โมงบ่
แม่น
ข้าวหนึ่งอยู่พี่บ่เช้านี่ อยู่พี่ พากันกินหมูกระทะอิ่มเอแล่เมื่อคืนนี่ติกินแล้วจักโมง
เลยอิ่ม ประมาณ10 โมง
มื้อนี้คือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้ <laughs> โอ้เนาะ บ่ได้ฟันหยังเลยติ
เลย
โอ้นี่เดี๋ยวเพิ่นหากระมงได้น้อยหนึงเนาะ เออเพิ่นหากระมงน้อยหนึงว่ามันค่ำพากันโป๊บบ่
เลย
<laughs> พากันกินแล้วเนาะกินหมูกระทะกระทะแล้วเนาะ ข้างพากระจาด เรียบร้อยพี่น้องเลย นะเนาะคือเฮาอันเรื่องเฮือนเรื่องซ่าเนาะก็คือเฮาได้คุยกันอันกับเบาเตียงเมื่อวานนี้แล้ว มีแต่ว่า ให้มันให้เพิ่นนั่นหยังคือทางเบาเตียงเพิ่นเว้าแล้วเฮาจังสิร่วมกับสร้าง
เลย
เจ้ารู้จักเพิ่นอยู่บ่สร้างในบ้าน
ก็รู้จักอยู่
รู้จักอยู่โอ้ เพิ่นไปเกี่ยวข้าวบ่ซุมื้อนี้หรือว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่
อยู่เรือน
อยู่เฮือน
เลย
เพิ่นเป็นทีมของเพิ่นมีจักคน
ก็บ่ฮู้นำเพิ่น
บ่ฮู้นำเพิ่นแต่หาฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือน
โดย โดย
เดี๋ยวเฮาสิแบบว่าเจ้าก็ลองลมกับเพิ่นเบิ่งแหน่เด้อ
โดย
แบบว่าคันว่ามักเฮือนเพิ่นเคยเว้าบ่ว่าเตียงเฮ็ดเฮือนเพิ่นสิเฮ็ดทรงใดให้
บ่
ยังบ่เคย
โดย
ยังบ่เคยเว้าบ่เคยคุยเนาะนี่เจ้ามักอยู่บ่แบบนี้เบิ่งข้อยสิให้เจ้าเบิ่ง เด้อสิให้ทางน้องเพิ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยแต่เฮาบ่ฮู้ดอกว่าทางอันบ่เตียงเป็นหยังสิวขึ้นสิวสาวแตกบ่
ตื่นเต้นหลาย
ตื่นเต้นขี้สิวจนขึ้นอ้าวยังบ่หยุดตื่นเต้นบ่เดี๋ยวนี้
โดย
หึ ยังบ่หยุดบ่ตื่นเต้นนะ โอ
ก็
้
ยังอยู่
ยังอยู่แบบมันคือฝันนี่แหละเนาะ ฝันเป็นจริงแล้วตื่นแล้ว
โดย
<laughs> นะโอเคพี่น้องเนาะสิเอารูปเฮือนให้ทางสาวแต๋วแล้วเบิ่งว่า เรามักบ่แบบนี้เนาะ อยากให้เจ้าเบิ่งซื่อดอกข้อยก็ได้เดี๋ยวแป๊บหนึงเด้อกำลังค้นหาอยู่เฮือนที่ข้อยเฮ็ดให้เขาหั้นแหละ เฮือนก็เสา15ต้นคือกันนี่แหละ แต่ข้อยก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าทางบ่เตียงเพิ่นสิเฮ็ดหมวดใดทรงใดหั้นนะทางข้อยก็มีแต่
โดย
ซ้ำที่แจ้งไปหั้นแหละทางข้อยก็ได้ มีแต่ อยากให้เข้ามาเรื่อยๆเนาะมันสิได้แล้วไวๆเนาะอยากเห็นเนาะ
โดย โดย
อยากเห็นหน้าเฮือนแล้วมันสิเป็นจั่งใด
โดย
โอ้มานอนที่ดินใหม่ก็บ่ได้ตัวเด็ดแท้
บ่เห็นเลย
บ่เห็นเลย บ่ฝันจักหน่อยเลยบ่ โอ้ยเนาะ พอฝันแน่ว่าสิมาโอ้สาวจ้อยนอนคืนแรกแล้วฝันหยังเด้ บ่ต้องบ่หยังเลยติ
โดย
เมื่อยหลายนอนจนบ่ฝันบ่
บ่ได้เมื่อย
บ่ได้เมื่อยว้า
โดย
สร้างว่าแต่บ่เมื่อยข้อยรถข้อยเบิ่งข้อยก็เมื่อยนำ เด้อสิให้เบิ่ง โอ้ยนี่เด้ งามบ่
โดย
เนี่ย งามบ่แบบนี้
งาม
งามบ่ให้พี่น้องเอาเฮือนน้องเมย์ให้เพิ่นเบิ่ง เฮือนข่อยไปเฮ็ดได้นี่ เห็นบ่
งาม
สองสีนี่จะได้งาม
ตัวนี้
ตัวนี้
เลย
เนี่ย
มักสีฟ้าสีนี้บ่มัก
นะ อันนี้แหละนี่แหละหลังจะเบิ่งกินงามบ่ มักบ่ ทรงโมเดิร์นแหละ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากให้เพิ่นเบิ่งนะ เห็นบ่สีนี่แหละนี่เห็นบ่ จะมักบ่ทรงแบบนี้
โดยมัก
มักนี่เด้พี่น้อง
มักสีฟ้า
คือเฮือนน้องเมย์
โดย
แต่มักสีนี้แม่นบ่สีนี้บ่มักบ่
โดย โดย
มันฟ้าแฮงโพดเนาะ ให้เพิ่นเบิ่งเนาะเฮือนน้องเมย์พี่น้องเอ้ยแต่เฮาบ่ฮู้ว่า ทางบ่เตียงเพิ่นสิว่ากันจังใดเดี๋ยวเฮาเว้า คุยเรื่องสร้างเรื่องหยังก่อนเดี๋ยวจังว่ากันเนาะ
โดย
นี่แหละบอนเพิ่นสิตั้งก็แถวๆนี่แหละพี่น้องทางบ่เตียงแล้วว่าคุยกันเมื่อคืนนี้ อ่ะลุกมาพี่กันก็ได้เจ้า
โดย
ไปย่างครับพี่ เดี๋ยวอันเคลียร์พื้นที่ไว้หากบ่นั่นดอกข่อยยังบ่ได้เอามา มีแต่เจ้าอันขอเบอร์โทรอันคนส่งแห่ส่งทรายให้ข่อยก็ได้เด้อ
เลย
สะขอน้ำเพิ่น แล้วข่อยโทรนี่มีแต่เฮากวดเมียนให้มันเป็นนำอันนี้ ทางนี่มันจังสะอาดเรือนซานเฮา
เลย
มันจังสะอาดสะอ้านคันสิมาถอกนี่บัดรถเพิ่นแล่นเข้ามามันปัดตันทางเนาะ
แม่น
นี่แหละนี่เฮาเมียนนี่เฮากองไว้หม่องนี้รถ คันเอาเฮเอาทรายมาก็ได้
เลย
เฮากองไว้หม่องนี้ โอ้คักได้เฮือนเราใกล้เสาไฟแล้วก็ดึงลงมาโลดเนาะ โอ้ทางเราล่างผู้เดียวก็อยู่กะว่าก็บ่แล้วเด้
เลย
เฮามาร่วมกันพี่น้องเอ้ยระวังหมาคาบตอนซีนไปเด้
เลย
ยังบ่ได้จูไฟบ่มื้อนี้
นึ่งข้าวแล้วล่ะ
นึ่งข้าวแล้วแล้ว
เลย
ผัดกะเพราสิผัดตอนได้จ้ะ
ให้ลุงเฮิม
ให้ลุงเฮิมจัดการโอ
เลย้
อยากอยู่ซิมสีมือลุงเฮิมนำเด้เนาะ
แซ่บ
<laughs> แซ่บวะ
เลย
แซ่บแล้วเนาะไปซะ
เลย
ย่างไปอันหาทางอันน้องมัน น้ำฝนแล้วกัน
เลย
ไปซอยแล้วกันเอาหาแนวกวบซีนหมูไว้ก่อน
เลย
จังหน่อยสิบ่ทันได้พัดแล้วมันสิเอาไปพัดก่อน
เลย
เออย่านทางมันสิเอาไปพัดก่อนหั่น โอ้สิเอาลงไว้นี่มะ
เลย
โอ้ขนมเต็มแพ็คอยู่นี่ มันเน่าเด้ อ่ะมันยังเย็นอยู่ดอกข่อยเอาออกแต่ตู้เย็นใหม่ๆ
เลย
ออกแต่ตู้เย็นใหม่ๆเบิ่งดูผักมันเป็นตาอยู่บ่แค่เบิ่งดูหะ
เป็นอยู่
ผักมาแต่นาเด้นี่ เคะเบิ่งดูหะ
เป็น
แต่นั่นก็ นี่
งามอยู่
เนี่ยมันเป็นดอกบ่ได้หาคุไว้เด้อ
เลย
หาคุไว้ตามแคมหัวแคมหยังเฮานี่ แปลนเบิดแล้วบ่ทางหลังนี่
เปลี่ยนไปแล้ว
ฮะ ยังครับพี่คะ อ่ะยังไง โอ้โห <laughs> โอ้เป็นแล้วยังบ่เป็นคักปานใดเนาะ
เลย
ป้าจ้ะได้ทั้งฟืนได้ทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ โอ้ โหคักคักคักโอ้นี่ที่เพิ่นพากันเฮ็ดเมื่อวานนี่เฮ็ดหลังเพียงเลยตัวนี่
เลย
นี่เพิ่นพากันแอบ เบิดทีมงานเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีแต่สามัคคีกันเฮ็ดซอยกันเนาะ
เลย
ข่อยมาเมื่อวานนี่ก็ บ้านเดียวกันหมดแหละมาเต็มกันเมื่อวานนี่ บ่แม่นแต่อาจารย์ลาว บ้านลาว
เลย
<laughs> เราว่าขี้ชิวสาวเราจนเตะ
<laughs>
<laughs> คำสิวสาว สาว 30 เนาะ สาวรอบสองเด้พี่น้องเอ้ย แม่นบ่ สาวรอบสอง
โดย.
รอบสองหรือรอบสาม
ประมาณนั้น.
<laughs> รอบใดก็ได้จังงามเด้สาว คันว่าแล้ว มื้อนั้นคือว่าทาครีมหน้า ซื้อครีมหน้าขาว ซื้ออยู่บ่บัดนี้
ซื้อครีมไข่มุก.
เจ้าเคยใช้อันนั้นบ่
โดย.
โอ้ ใช้แล้วบ่นี่
บ่ค่อยมีเวลา.
บ่มีเวลาใช้เลย เอ้า ซื้อมาซื้อ
แตกหมดแล้ว
เอ้า ใช้กลางคืนนี่เด้ ทากลางคืนนี่ โอ้ <laughs> เบิ่งคักๆ ได้ FC ว่า เพิ่นว่าเจ้ากับข่อยน่ะหน้าตาจะคล้ายๆ กัน เจ้าว่าคล้ายอยู่บ่ เจ้าเบิ่ง
ก็คล้ายอยู่.
เพิ่นว่าอันสาวบุญกับอันสาวแต๋วนี่หน้าตาคล้ายๆ กันได้ เพิ่นว่า ข่อยเลยว่า เอ้า ข่อยก็คืออยู่ คล้ายๆ บ่ ข่อยคิดหั้นนะ เจ้าตามที่เจ้าเบิ่งนี่ว่าอยากคล้ายอยู่
โดย.
โอ้ แม่นจะบ่ มองได้อยากคือกันนะ เฮาก็
คือหมดแต่ต่างหู
ต่างแต่หู หูข่อยน้อยเนาะ
โดย.
หาขี้ดินดากมาปิดใส่เนาะ <laughs> พี่น้อง โอ้ เจ้าเองก็คิดว่าอยากคือติ
โดย.
จักว่าเฮาเป็นอันพี่น้องกันไปจักแถวศาสตร์ตะกี้
อาจสิแม่น.
แม่นบ่ จังได้มาพ้อกันเนาะ
โดย.
จังใดก็นับถือกันเด้อ
โดย.
นับถือกัน ฮักกันแพงกันไว้ดีกว่าซังกัน เพิ่นว่าเนาะ จังใดก็สิให้ลาวไปซอยทางอันน้องน้ำฝนก่อน ให้เพิ่นล้างถ้วยล้างบ่วงแล้ว ข้อยก็สิเข้าไปเล่นเฮือนลาวอยู่
โดย.
ซื้อนมกระป๋องมาต้อนลูกลาว เป็นที่ใดจังพากันกินนมกระป๋อง
ก็บ่มีเงิน.
บ่มีเงิน ตัวนี้มันถูกบ่
20,000 ก็พอแฮงแล้ว.
มันบ่ได้ซาวเท่าใดบุ ข่อยซื้อเช้านี่
18 บ่
เออ แม่นๆๆๆ
18 19.
ของลูกเจ้าเด้ ยังอยู่บ่
บ่ เดี๋ยวนี้ทีมงานให้กินนมเล็กซอย
โอ้ ให้กินนมเล็กแต่ซอยเอาเนาะ
แต่ก่อน
แต่ลาวก็กินแม่นบ่
กิน.
โอ้ย มื้อหน้าก่อนสิซื้อมาให้ เซาซะ ตัวนั้นมันหวานโพดเนาะ
โดย.
โดย โดย ดีใจนำเด้อ
โดย
คือเว้าหั้นแหละ แล้วเฮาจั่งคุยกันใหม่เรื่องเฮือนเรื่องซาน มีแต่เจ้าพ่ออันเจ้าของแก่แฮ่แก่ทรายแหละ สิให้เจ้าขอเบอร์มาให้ข้อย แล้วเจ้าอยากถามก็ถามนำว่าแฮ่นี่รถหนึ่งเท่าใด ลองถามเพิ่นเบิ่งเด้อ
โดย.
คันเจ้าว่างๆ แล้วเจ้าถามเพิ่น ใช้เฮือนเพิ่นอยู่ไส
ก็
สาวนั่นแหละฮู้เนาะ สาวฝนเนาะ
โดย.
เออ แล้วก็แฮ่รถเท่าใด ทรายรถเท่าใด ว่าสิถามเพิ่นลองเบิ่งเด้อ
โดย.
แล้วเฮาจั่งว่ากันเรื่องเฮือนเรื่องซาน จั่งคุยกับช่างเพิ่นเนาะ เดี๋ยวข้อยขอโตก่อน สบายดีเด้อ
โดย สบายดี.
มื้อนี้แวะมาหาทางเราแต่เช้ามื้อนี้ ยังบ่เช้าส่ำลุงเพิ่มเนาะ พี่น้องเอ้ย เป็นไงกะ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แวะมาหาทางสาวจอยเพิ่นเนาะ ดีใจนำลาวพี่น้องเอ้ย นี่ เมื่อคืนนี่นอนแล้วบ่ฝันหยังเลยล่ะบัดเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันในคลิปหน้าพุ้นแหละ สำบายดี.